สวัสดีครับทุกคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็มาวาดภาพโดยสีอะคริลิกกับนี่กับสีอะคริลิก ซึ่งสวาดลงบนเฟรมผ้าใบครับ ทาสีขาวไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ต้องมีนี่ครับพู่กันครับสำหรับวาดภาพ แล้วก็มีถังใส่น้ำไว้ล้างพู่กัน เวลาเปลี่ยนพู่กัน แล้วก็มีผ้าไว้เช็ดครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็จะใช้ วันนี้ใช้ดินสอมาร่างนิดน้อยครับ ก็จะเป็นเกาะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นเรือ ภาพที่วาดก็เป็นเกาะที่จังหวัดกระบี่ครับ แล้วก็มีเรืออยู่ ก็ร่างเป็นรูปร่างพอคร่าวๆว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนเพื่อไม่ให้หลงครับ ปกติเวลาวาดก็ไม่ร่างก็ได้ แต่อันนี้วาด ร่างน้อยๆครับ หลังจากร่างเสร็จแล้วก็เอาสีน้ำเงินครับผสมสีแดงนิดน้อย แล้วก็เจือด้วยสีขาวครับมาลงเป็นท้องฟ้า เริ่มแรกก็แตะ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็แตะสีขาวเข้ามาเรื่อยๆให้มันจางๆกลายเป็นก้อนเมฆ แตะไปเรื่อยๆให้เต็มท้องฟ้าเลยครับ ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เอา สีน้ำเงินเดิมครับ ที่เหลืออยู่เนี่ยมาแตะเป็นภูเขาที่อยู่ไกลๆ แล้วก็ให้มันเข้มมากขึ้น ลงเป็นทะเลที่อยู่ระยะไกลๆครับ ลงมาเรื่อยๆให้เต็มแว่นเรือไว้ครับ แล้วก็กลับไปที่ภูเขาระยะล่างครับ เอาสีอ่อนๆเนี่ยมาแตะเพื่อเป็นส่วนที่รับแสงเพื่อไม่ให้มันเท้ากันดูภูเขาไกลๆเลยครับ แตะไปเรื่อยๆดูสวยงามต่อไปนะครับ บนท้องฟ้าก็เอาสีขาวดูมันมัดๆแล้วก็เอาสีฟ้ามาแตะเพื่อเป็นก้อนเมฆครับ แต่เราไปแตะตอนแรกๆตอนนี้ยังไม่มัดยังไม่แห้งเนี่ย มันก็จะ หากลืนไปครับ ภูเขาด้านล่างครับ เอาสีทึบๆครับ อันนี้ก็จะใช้ สีเขียวผสมสีแดงผสมสีน้ำเงินให้เข้มๆกลายเป็นสีทึบๆเนี่ย เอาไปลงเป็นเงาของภูเขาครับ ต่อไปก็เอาพู่กันเดิมเนี่ยไปแตะสีขาวขึ้นมาเพื่อเคลียร์ให้มันดู กลมกลืนขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็ใช้สีทึบๆเนี่ยแตะเป็นต้นไม้ที่อยู่ไกลๆมองเป็นริ้วๆครับ เอาสีทึบๆมาลงเป็นเงาของภูเขา ส่วนที่วาวลงไป ต่อไปครับก็ เพิ่มสีขาวขึ้นมา ให้มัน ใส่แสงเข้ามาให้ภูเขาดูนูนออกมาครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสีที่สว่างขึ้นมา ภูเขาก็จะดูเป็นรูปกลมๆมากขึ้นด้านล่างก็ เป็นเงาก็ไม่ต้องไปลงรายละเอียดให้มันมาก เพิ่มสีขาวขึ้นมาอีกครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีขาวภูเขาเนี่ยมันเริ่มยืนออกมาแล้ว การที่มันยืนออกมาเนี่ยเขาขึ้นอยู่กับ สีที่สว่างมากขึ้นนั่นก็คือมันได้รับแสงมากขึ้นครับ ก็ลงไปเรื่อยๆ ต่อไปครับก็ใช้พู่กันไปแตะสีเขียวเข้มครับ แตะเป็นต้นไม้เป็นเงาของต้นไม้ที่อยู่เขียวๆเล็กๆนะครับ แตะไปเรื่อยๆ ตรงที่ว่า ความเป็นจริงที่มันงอกขึ้นมาครับ ต่อมาก็เอาสีเขียวเดิมนี่แหละไปแตะสีเขียวอ่อน ดูให้ต้นไม้มันสว่างขึ้นมา ก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ไกลๆไม่เน้นมากมายครับ ดูให้มันเป็นสีเขียวของภูเขาแล้วกันนะครับ ส่วนด้านล่างครับก็เอาดึงสีเขียว เข้มครับ ผสมกับสีน้ำเงินเพื่อให้ไม่เป็นเงาของภูเขาดู ภูเขาเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ ดูภูเขามีเงา ต่อไปเรือครับเขาสีน้ำตาล เข้มๆกับผสมสีแดงน้อยๆลงเป็นเรือนะครับ เป็นเรือที่ทำจากไม้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเรือไปเรื่อยๆด้านล่างก็วาดเป็น เครื่องเรือหางยาว แล้วก็มี ใบพัดยืนออกไปด้านล่างครับ ค่อยๆเคลียร์เรือเข้าไปเรื่อยใส่แสงเข้าไปแสงก็ใส่สีขาวสีครีมเข้าไป แล้วก็ค่อยใส่เงาเงาก็อาจจะมีสีดำมาช่วย ให้มันเข้มมากขึ้น ที่เรือก็มีหลังคาครับ หลังคาก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินผสมสีเขียว แล้วก็มีผ้าใบที่กั้นเรือ เรือนี้เป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว มีหลังคาเรียบร้อย ก็ค่อยๆแต่งรายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆครับ เสริมไปเรื่อยๆตรงไหนที่ว่ายังไม่เด่น ก็จะใส่ แสงก็คือเพิ่มสีขาวสีสว่างเข้าไป แล้วก็เพิ่ม แสงยังไม่พอครับต้องเพิ่ม เงาของมันด้วย นั่นก็คือสีทึบหรือว่าสีดำครับ ในภาพวาดนี่จะต้องมีสองสีนี้ก็คือมีแสงและก็เงาครับ ไม่งั้นภาพมันก็จะไม่เด่นขึ้นมา ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ ด้านหลังเรือก็จะมี เงาของมันเพื่อให้มันเลยเป็นธรรมชาติมากขึ้น ค่อยๆเคลียร์ตามความพอใจครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับหลังจากวาดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ